สวัสดีค่ะ อันนี้วันที่แปดตุลานะคะ อ่าเรามาอัปเดตทุเรียนกันหน่อย อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ แหมวันนี้ ดูสิ ตาโตไหมโอ้โหตาโตน่าดูเลยวันนี้ตากลมแอ้วเลย เดี๋ยวจะปอกทุเรียนเห็นไหมเนี่ย เอากับเขาสักหน่อย วันนี้เล่นกับเขาสักหน่อยนะคะ อ่า ดูทุเรียนสิคะ เล็กกว่าลูกตาอีกมั้ง โอ้โห ลูกตากลมเป๊วสวยวิ่งเลย ที่จะสวยกันเนื้อทุเรียนเราอีกนะคะ โอ้โห ดูนะคะ สวยขนาดตาโตขนาดนี้เลย อันนี้เนื้อไก่ เนื้อไก่ เดี๋ยวทำความสะอาดกันหน่อย เป็นตาลุกวาวเลยค่ะ เห็นทุเรียนแล้วแล้วตาลุกวาว อ่าเดี๋ยวปูเสร็จ เก็บยากอยู่นะคะเนี่ยไก่เก็บไม่ค่อยออก <laughs> ตาเบลอหน้าเบลอ เต็มกล้อง อยากเล่นมั่ง ยังไม่เคยทำเลย ยังไม่เคยเล่นเอฟเฟกต์ ลดอายุไปได้เยอะอยู่พอสมควร โอ้ย อืมนี่คือที่สอง